แก้วตาก็เก๋ลิเกเมืองมังกรเอ้ยมังกรเว้ยมังกรเว้ย คอนหวันเว้ยคอนหวันเว้ย
แก้วตายาใจ
ทำไม
บุตรสาวพระลุงเข็มเพชรนครสวรรค์โด่งดังหาตัวจับไม่ได้ นะครับ นางแก้วตายาใจทั้งประเทศไทยนี่ผมมาดูแล้วหาตัวจับยาก เก่ง มังกรนครสวรรค์ก็โด่งดังทั่วประเทศไทยหาใครสู้ไม่ได้
ถูกต้อง
แก้วตาคุยโม นี่โว้ยนี่โว้ย
ใครเว้ย
ชลวันโว้ยชลวันโว้ย พี่จิตโว้ยพี่จิตโว้ยไอ้เคโว้ยไอ้เคโว้ย
นี่โว้ย
ใครเว้ย
ลูกน้องไอ้เคโว้ย
ใครเว้ย
ไอ้เฮียโว้ย
ไอ้จิ๊บหาย กูเพิ่งรู้ว่าไอ้เคมาก็เฮีย
ว่ายตามหางกันไปติดๆเชียวละ
นี่เรื่องนักร้องไฟแรง พ่อสิงห์แสวง เมืองชลวัน แก้วตาก็เก๋ลิเกเมืองมังกรเฮ้ยไอ้แค่แก น่ะเดี๋ยวจะแพ้มังกร มาลองกันก่อน นะใครจะร้อนกว่ากันแต่
นักร้องไฟแรงพอสิงแสวงเมืองชาละวัน
แหม่ลูกคู่หน่อยแล้ว
นักร้องไฟแรงพอสิงแสวงเมืองชาละวันไอ้เคแก่จะแพ้มังกรเอ้ยไอ้เคแก่จะแพ้มังกร
มาลองกันก่อนนะใครจะร้อนกว่ากัน วันนี้สิงห์สมิงแสวจะขอกล่าวประกาศ ยกกรตับลำตัดขึ้นมาประหัตประหาร แก้วตาไม่หวั่นเฮ้ยกูเด็กกำนันเวียงอ่ะ
เด็กกำนันเวียงเอ้ย
ถูกต้อง
กูนี่โว้ย
ใครเว้ย
กิ๊กเมียกำนันเวียงโว้ย
รุ่นนี้ยังมีกิ๊กเหรอ แก้วตาก็ไม่หวั่นเด็กกำนันเวียง คืนนี้ก็ไม่เลี่ยงหรอกแสวง แสวงปากร้ายไฟแรงแก้วตาก็จะแข่งจะขัน กำนันเวียงสั่งมาบอกให้แก้วตาร้องมันประเดี๋ยวรางวัลจะมีไหนวะกำนันเวียงไหนวะเนี่ย สายชนสั่งมาบอกให้ด่ามัน รับรองรางวัลจะมี แสวงแก้วตาการันตีเล่นกันเต็มที่เลยท่าน แสวงก็เจ๋งเก่งจัดได้รับโลกเป็นปราชญ์ศิลปินใช่สิงห์แสวงชัยค่ะหนึ่งเดียวในประเทศไทย วงการศิลปินต้องยอมรับตอนนี้เขาเป็นนักแสดงที่อาวุโสแต่ยังครองความเป็นหนึ่งค่ะเหนือจดใต้ใต้จดเหนือนักแสดงรุ่นหลังต้องลอกเลียนแบบค่ะ เขาได้โล่เป็นปราชญ์ลิเกหรือปราชญ์ศิลปินแห่งจังหวัดพิจิตรอำเภอตะพานหินและยังเป็นที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งสิงห์แสวงชัยยังได้รับถ้วยพระราชทานได้เป็นถึงศิลปินแห่งชาติช่วยปรบมือเป็นเกียรติให้กับสิงห์แสวงชัยหน่อยสิคะ
ขอบคุณครับขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากๆเลยครับ
นี่คือสิงห์แสวงชัยครับ
ครับ
แล้วอีกไม่นานครับ
ครับ
เขาก็จะได้รับ
ครับ
ไฟพระราชทานครับ
ไอ้ทิพหายไอ้จังไร ไอ้ทิพหายกูยิ่งป่วยพูดเป็นลาง
ไม่เอา
แสวงก็เจ๋งเก่งจัดได้รับโล่เป็นปราชญ์ศิลปินผู้สร้างประวัติยอดอัศวินดังมาทั่วถิ่นสถานแก้วตากะเก่าลูกเหล่าลูกกอไม่เสียตระกูลพ่อเข็มเพชรแก้วตาไม่มีผ่อนมีทั้งร้องทั้งเพชรก็ดังมาทั่วประเทศแล้วท่านนี่หรือนักร้องอันตรายลิเกทั่วเมืองไทยนะเขารู้ไม่มีใครซ่ากล้าสู้ฮะ แต่แก้วตานี่มันบูสะบัน
กวนตีนชิบหายเลยเนี่ย
ยกตีนเตะไม่ไหวแล้วอะ ถ้าหากว่าหนิงจริงแน่ละหนอเชิญเข้ามาต่อลำตัด ให้คนรู้เช่นเห็นชัดว่าแสวงน่ะถนัดทั้งนั้นอย่ายืนประมาหน้ามอย เอยทำหัวห้อยแห้งเหี่ยวกูกลัวจะเด้งแค่เพลงเดียวยังไม่ทันในเขี้ยวกูคัน
เตพ่อ นักร้องไฟแรงพอสิงแสวงเมืองชาละวัน นักร้องไฟแรงพอสิงแสวงเมืองชาละวันไอ้เคแก่จะแพ้มังกรเอ้ยไอ้เคแก่จะแพ้มังกร
มาลองกันก่อนนะใครจะร้อนกว่ากัน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ
สู้เขาไอ้เท่าสู้สู้
ชิบหายเรียกกูไอ้เท่า ไอ้จังไร แล้วกูจะสู้ข้างในไหวอ่ะ
พี่แหวงสู้เขาพี่แหวง เอาเลย
แก้วตา
ทำไม
แล้วตัดน้ำหนักยิ่งกว่าลิเกนะ
โอ้โหร้องมาถึงขั้นนี้แล้วแสวงเต็มที่เลยเต็มที่เลยวะ
มังกรดังหางแดงระวังห้างแหว่ง มาท้าไอ้แหว่งชลวัน
ว่าหางแหว่งก็ได้
มังกรดังหางแดงระวังห้างแหว่งท้าไอ้แหว่งชลวัน ไอ้เข้แก จะแย่มังกร
เฮ้ย
ไอ้เข้แก จะแย่มังกรให้กระเด็นกระดอนไอ้เข้จะนอนกบดาน
เอพอ มังกรดังห้างแดงระวังห้างแหว่งให้แหว่งชาละวัน มังกรดังห้างแดงระวังห้างแหว่งให้แหว่งชาละวันไอ้เข้แก่ก็แย่มังกรไอ้เข้แก่ก็แย่มังกร
ให้กระเด็นกระดอนไอ้แค่จะนอนกบดาน ลิเกวัดก็คืนนี้ดีถึงขนาดแถมยังมีลำตัดแก้วตา ลำตัดเล่นให้เพราะไม่ต้องหาเพราะแต่ลำตัดมันต้องด่าต้องด้าน
เออ
อย่าเครื่องนะ
เครื่องสู้ไม่ได้กูลาออกเว้ย
อ้าวอีทิพย์ อ้าว
ไม่อ่ะ
อ้าวมึงออกไปเลย
เออ
เดี๋ยวก็จะคนนงโตมาเล่นแทน
<laughs> โอ้ แหมมีตัวแทน
ตัวแทนคุณนะ
เออ
ลิเกทั่วเมืองไทยเชียงใหม่ถึงกรุงเทพผมต่อในแทบโทรทัศน์คนละช่วยแหวงไม่มีใครแย่งประวัติคอยปราบพระมตบัตตะบันโนนขนาดกุ้งยังไม่กล้าชายายังกลัวลิเกก็หัวเลยทุกแห่งเมืองชาละวันบ้านไอ้แหวงห้ามใครไปแย่งเย้ยยันโนนแม่ประยูลำตัดต่อให้ขนาดวางเตะเจอไอ้แหวงและยังเบะหน้าบิดโนยตีพระจารย์นี่ควันจิตยังไม่กล้ามาคิดแข่งขันนะ
แล้วกูจะเหลือหรือวะเนี่ย ระดับโคตร
หนุ่มๆข้างในใครว่าแน่ไอ้แหวแก่ๆนี่ไม่กลัวหดหดเที่ยวเหี่ยวรู้ไว้เที่ยวทูนหัวยังโตเท่าฝักบัวที่บ้าน
อุ้ยคุย
ถ้าสวยอย่างแก้วตาข้ายอมตายอายอมหัวใจวายเลยแหวงไอ้แหวงนี่แกมาไรไอ้แหวงนี่ไฟอย่างแรง โอ้ยกูจะวูบกูจะวูบ
ค่อยๆเอาแหวงใจเย็นๆค่อยๆร้องค่อยๆเล่น แล้วเกิดจะเป็นอะไรไป ฉันจะไปเกาะใครกิน
อ้าว กูแก่แล้วจะมาเกาะอะไรกูแล้วเนี่ย
ไม่รู้แล้วจะเกาะแก มันหมักกันแล้ว
ไอ้แหวงแกมาไรแหวงไฟยังแรงคลำดูใจยังแข็งจอมควัน มันบอกไอ้แหวงเรี่ยวแรงไม่ไหว เงย ยังไม่รู้ว่าใครเลยนะครับแค่กูเป็นลมร่มทับมันก็นอนเด้งรับไม่ทัน
พอ ไม่โทแก้วหางเลี้ยวปูตาตาเดียวดูว่าเที่ยวไม่คัน ไม่นกแก้วหางเลี้ยวปูตาตาเดียวว่าเที่ยวไม่คันเจ้าทำนองหรือจะร้องเนื้อเอ้ยเจ้าทำนองหรือจะร้องเนื้อ
จะเอาเกลือจิ้มเกลือหรือสักกระเบือตะบัง
ไม่พอ